วันนี้ครับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์สภาเด็กเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดกิจกรรมโครงการต่างๆวันนี้เราได้พาทุกท่านมาพบกับโครงการ ส่งเสริมอนุรักษ์เสน่ห์เสียงกลองปูจาอำเภอท่าปลาที่มีการขับเคลื่อนและก็ได้ส่งเสริมให้กับเด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ในส่วนของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
หนึ่งในภารกิจที่สำคัญของสภาเด็กและเยาวชนในสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือการทำงานเชิงป้องกันและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ตามพรบส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงานและประสานงานในกิจกรรมด้านต่างๆของเด็กและเยาวชน ในระดับพื้นที่ ส่งเสริมศักยภาพและเสริมสร้างทักษะให้แก่เด็กและเยาวชนตามบริบทของพื้นที่ ทางด้านวิชาการ การศึกษา สุขภาพอนามัย คุณธรรมจริยธรรม ศิลปะ วัฒนธรรม กีฬานันทนาการ รวมถึงการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสังคมของเด็กและเยาวชน ซึ่งสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดโครงการเพื่อเสริมสร้างให้สภาเด็กและเยาวชนทุกระดับ รวมทั้งเครือข่ายเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรม การกล้าแสดงออกกล้าคิดในเชิงสร้างสรรค์ พร้อมพัฒนาศักยภาพเด็กด้วยกีฬาศิลปะวัฒนธรรมและดนตรี
น้องๆสภาเด็กเนี่ยได้อะไรเยอะนะครับจากการเป็น สมาชิกหรือเป็นคณะบริหารสภาเด็กผมก็เห็นน้องๆบางคนเนี่ยใช้ทักษะประสบการณ์จากการเป็นสภาเด็กเยาวชนไปใช้ในการประกอบในการทำงานบางคนเจริญหน้าที่ในการงานนะครับบางคนได้รับความชื่นชมนะครับจากหัวหน้างานว่าเออเขาเป็นคนทำงานดีทำงานเก่งทำงานคล่องนะครับก็ จากการใช้ทักษะประสบการณ์ที่เขาเป็นสภาเด็กและเยาวชน นั่นก็เป็นภารกิจหนึ่งนะครับของบ้านพักเด็กและครอบครัวในการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพเด็กนะผ่านกลไกสภาเด็กและเยาวชนภายใต้แนวคิด เด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุนครับ
หนึ่งในโครงการที่ส่งเสริมความสามารถและการกล้าแสดงออกของเด็กในจังหวัดอุตรดิตถ์คือโครงการส่งเสริมอนุรักษ์เสน่ห์เสียงกลองปู่จาหรือกลองบูชาในอำเภอท่าปลาให้น้องๆเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมและความเชื่อของชาวล้านนา รวมถึงการฟ้อนดาบและฟ้อนเจิง ศิลปะวัฒนธรรมที่ใช้ท่าทางและลีลาร่ายรำในการแสดง ให้พวกเขาได้เรียนรู้และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป
กับก็ต้องขอบคุณนะครับทาง บ้านพักเด็กใช่ไหมครับที่ว่าให้งบประมาณหรือว่ามาให้ความสนใจ สืบทอดวัฒนธรรมประเพณี ที่ให้กับลูกหลานหรือให้ชาวบ้านนะครับสืบทอดกันต่อไปอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ
สำหรับเด็กและเยาวชนที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสภาเด็กและเยาวชน เพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพและเสริมสร้างทักษะให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ และทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม สามารถติดต่อได้ที่สภาเด็กและเยาวชนทุกจังหวัด และบ้านพักเด็กและครอบครัวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ